สวัสดีครับเว็บเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับ วันนี้จะนำเสนอประวัติอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะครับ เราไปชมประวัติของอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะครับ ได้เลยนะครับ เชิญเลยครับ
บริเวณนี้นะครับก็คือจุดศูนย์กลางของจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นจุดที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีตั้งอยู่นะครับ แล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เป็นบริเวณลานกว้างๆเนี่ย ก็คือลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 นะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับ การสร้างศาลากลางจังหวัดชลบุรีหลังใหม่ ในนาถมนตะเสวีเป็นผู้ริเริ่มสร้างศาลากลางจังหวัดหลังที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ เพื่อทดแทนอาคารหลังเก่าซึ่งคับแคบนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบริเวณที่เป็นศาลากลางจังหวัดเดิมนะฮะ ปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ ก็โดยวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2508 และทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2510 งบประมาณในการก่อสร้าง ศาลากลางหลังนี้นะครับ ในสมัยนั้น เมื่อ 50 กว่าปีที่แล้ว ก็ 4,400,000 บาทนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชได้เสด็จประพาสชลบุรีหลายครั้งหลายวาระ ทรงมีพระราชหัตถเลขารายวัน บันทึกไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เป็นประจักษ์พยานหลักฐานว่า ดินแดนถิ่นชลบุรีนี้สร้างความสุข กายสุขใจแด่พระองค์ สุดที่จะพรรณนาได้ เป็นรอยแห่งความภาคภูมิใจที่ชาวชลบุรีรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างไม่รู้เลือน ในสมัยนายนาถมนตะเสวีเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เมื่อมีการก่อสร้างศาลากลางหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้เริ่มงานก่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีในปัจจุบัน ซึ่งเป็นจุดเด่นงามสง่าทั้งศาลากลางจังหวัดและพระบรมราชานุสาวรีย์ เป็นภูมิทัศน์ที่ดีไม่มีสิ่งบดบัง คล้ายกับลานพระบรมรูปทรงม้า เพื่อเป็นสถานที่ เคารพสักการะของประชาชนโดยทั่วไป ที่มีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า วันนี้ก็จะนำเสนอตอนพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 นะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี สร้างด้วยทองสำริดมีขนาดเท่าครึ่งของพระองค์จริง ปั้นแบบจำลองโดยกองหัตถศิลป์ กรมศิลปากร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินเททองหล่อพระองค์พระบรมรูปณกรมศิลปากรเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2510 เวลา 10 นาฬิกา และอัญเชิญพระบรมรูปมาประดิษฐานณพระแท่นหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2511 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินทรงกระทำพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2511 เวลา 10:09 น.ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล หอสมุดแห่งชาติชลบุรี ตัวผมเองนะครับ ตู่มะนาวตัดก็มีความผูกพันกับพื้นที่ตรงนี้ตลอดกว่า 30 ปีนะครับ ก็เป็นคณะกรรมการกองกีฬาไทยและพื้นเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ในการจัดการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงนะครับ ก็เป็นกีฬาไทยชนิดเดียวที่คงเหลืออยู่ ในงานประจำปีจังหวัดชลบุรีหรืองานฉลองสันติภาพนะครับ ผมก็ อยู่กับตรงเนี้ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นทั้งนักกีฬาตะกร้อ เป็นทั้งผู้จัดการแข่งขัน เป็นทั้งผู้ประสานงาน นะครับ ร่วมกับสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรีนะครับ ก็ พื้นที่ตรงนี้ก็ ตัวผมเองก็อยากจะทำให้เกิด ประวัติศาสตร์ ที่คงไว้นะครับ
ไหวตอนอีกอ่ะหลาบลงเจียบป้า เฮ้ยจะเอาเหรอโอ้ไว้วะเนี่ย ปากทอง
ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของจังหวัดชลบุรี เรื่องอะไรนั้นติดตามได้ในเว็บเพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ